มื้อวานเนาะจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋พาพี่น้องเลาะเบิ่งข้าว บัดนี้เห็นต้นผักอีเอี่ยนมันหลายจ้ะพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้เนาะจ้ะมันครึ้มจ้ะ ครึ้มเบิดมื้อเลยจ้ะ แต่ว่าบ่มีฝนเด้อพี่น้อง ครึ้มซื่อซื่อ ยายเอ๋ว่ามันอั่นคือสิเฮ็ดเวียกดีนะจ้ะ ยายเอ๋ก็เลยชวนลูกสาวหล้าออกมาทุ่งนาจ้ะ ยายเอ๋สิมาอั่นถอนต้นผักอีเอี่ยนจ้ะพี่น้องนี่ ต้นผักอีเอี่ยน ยายเอ๋ก็สิลงไปเฮ็ดล่ะ ให้อีหล่านั่งท่าเป็นหมู่ เพิ่นก็อยากเฮ็ดช่วยยายเอ๋อยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่ายายเอ๋ก็เลยว่ายายเอ๋เฮ็ดเอาเอง ให้ลูกนั่งว่าแต่ลูกมาอยู่เป็นหมู่จ้ะ แล้วยายเอ๋สิลงมือเลยดอกพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็อั่นแลงแล้ว สี่โมงครึ่งแล้ว ยายเอ๋ก็สิเฮ็ดเวียกจักคราว ยายเอ๋ก็จั่งสิเข้าบ้านจ้ะ แมว
แมงหยัง
จักแมงหยังอยู่มัน
แมงบง
หือ
แมงบง
โอ๊ยอย่าว่า แมงบงอิหยัง
บ่อยากให้หลาเหยียบข้าวล่ะสิ
อืม
เลยบ่ให้ลงไป บ่อยากให้เหยียบข้าว
โอ๊ย มันหยาบน่ะหนูเห็นบ่
เห็น
อืม อืม ผู้ใดว่ามันสิดึงง่ายเนาะ
จะโดนหนูนะ
ไปแยงผักไปแยง บางเทื่อก็อาจสิบ่เห็นหล้าก็อาจสิโยนใส่อยู่
นี่เหรอเขาเอิ้น
หือ
ผักอีเอี่ยน
อืม ผักอีเอี่ยน เห็นบ่ อื้อ โอ๊ย พู้นจนว่ามันขาด
ไป
หือ ได้ส่ำใดก็เอาเนาะ ว่าแต่ได้ถอน
ไปค่ะคุณพรต พ่อใหญ่เลาสิซื้อนาให้อีกอยู่ เลาเห็นแม่มันโพด
บ่แม่นเลาซื้อสนองตัณหาเจ้าของ
<laughs>
เลา เลาเป็นคนอยากได้เนาะ ตัณหาของเลาก็คืออยากได้นา หอมอั่นกลิ่นอั่นข้าว
อืม
กลิ่นต้นข้าวแหมหนู
ว้าว
เราก็สิได้โยนขึ้นไปเลยนะ
แม่มันคือหญ้าอะไรนะ
หือ
หญ้าหลายหลาย
อันใดลูก
ทุ มุ ทางนั้นน่ะ
หญ้าดอกดอกหญ้า
<laughs>
โอ้ย อันนี้มันเป็น ถอนยากเนาะ หลังจากที่เราถอนออกแล้วมันก็งามตาขึ้นอยู่เดะเนาะหนูเนาะ เบิ่งแหน่ เพราะว่าหว่างหั้นมันต้นอั่นไผ่เอียนเต็มเลยมึง บัดนี้เราถอนออกมันก็ไคแหน่ขึ้นมาอยู่ ยายเอ๋ก็ถอนหญ้าไผ่เอียน อันเรียบร้อยสำหรับมื้อนี้แล้วล่ะจ้าพี่น้อง แต่ว่าอั่นยังบ่ทันได้อั่นถอนเบิดดอกจ้า พู้นเหลืออยู่มุมนั้นพี่น้องไปหามุมทางนั้นจ้ะ นั่นพี่น้องคันเราบ่ถอนน่ะมันสิต้นสูงสูงคือจั่งอั่นอยู่นาพี่นางแหมพี่น้องเห็นบ่จ้ะนั่นต้นสูงสูงนั่นต้นไผ่เอียนเด้จ้ะ ต้นอันที่ยายเอ๋มามาถอนอยู่ตอนนี้ล่ะจ้ะ แต่ว่าไคว่านายายเอ๋ยายเอ๋ได้ตัดข้าวได้ตัดหญ้าออกไปแล้วรอบหนึ่ง บัดนี้อั่นยายเอ๋ก็เลยมาอั่นถอนต้นไผ่เอียนออกจ้ะ กะถอนได้หลายเติบอยู่พี่น้องพู้น นี่ที่ยายเอ๋ถอนน่ะจ้ะ ถ้าแม่นบ่ถอนออกก็สิ อั่นปล่อยให้มันใหญ่คือจั่งอั่นนาพี่นางนั่นล่ะจ้ะพู้นเต็มอยู่ต้นไผ่เอียนนี่ อยู่ฝั่งทางนี่พี่น้องนั่น อยู่ตีนคูน่ะ เขาเจ้าเอิ้นต้นหญ้าไผ่เอียน บ่รู้ว่าบ้านหมู่พี่น้องเอิ้นคือบ้านยายเอ๋บ่นี่จ้ะนี่ต้นมันใหญ่ใหญ่นี่ ถ้าเราบ่ถอนออกมันก็สิสูง มันสิท่วมข้าวมันสิงามกว่าข้าวแหมจ้ะ แล้วมันก็สิเฮ็ดให้ข้าวเรามันบ่งามเนาะ มันสิหงำข้าว เวลาเราหว่านปุ๋ยหว่านหยังลงไป มันก็สิไปญาดอาหารข้าวเราแหมจ้ะ ยายเอ๋ก็เลยต้องมาถอนออก อยู่เรือนก็อยู่ซื่อซื่อพี่น้อง อยู่แล้วก็เมื่อยล้าซื่อซื่อจ้ะ ก็เลยชวนอีหล่าออกมาเฮ็ดเวียกอยู่ทุ่งนา ถอนหญ้าก็บ่แล้วดอกจ้า เดี๋ยวยายเอ๋สิมาถอนใหม่ นี่ ได้หลายเติบอยู่ดอก พู้น ยายเอ๋ก็สิขอตัวเข้าอั่นบ้านแล้วจ้าบัดนี้เพราะว่ามันค่ำแล้วจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า